กินให้อิ่มนะเพราะยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีให้เรากินอีก
พี่ใหญ่ อย่าไปกังวลเลย ข้าเคยเป็นทหารผู้น้อยไร้ซึ่งชื่อเสียง มามือเปล่าก็กลับไปมือเปล่า ไม่มีอะไรน่าวิตกหรอก พี่ใหญ่ ข้าเกรงว่าคงจะไม่มีปัญญาเดินไปทั่วอาณาเขตกับพี่แล้วแต่ไม่จะเหลือพี่เพียง